ต่อไปเลยค่ะคุณมนตรีนะคะจากกรุงเทพ คุณมนตรีสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะคุณมนตรีสอบถามเรื่อง
สวัสดี
มาเตือนภัยเหรอคะ
ผม
คุณต้องปิดเสียงทีวีก่อนนะหรือไม่ออกจากโทรทัศน์มาก่อนนะพี่ครับเชิญครับ
ครับเรือนไทย ผมปิดเสียงแล้วครับ
เชิญนะครับจะคุยยกว่าไงครับ
คือ มันมีเพจหนึ่งนะครับที่ ขึ้นเพจว่า ให้เอาของมาทำที่บ้านนะ
ครับ
อืม
งานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ มันเป็นเพจที่หลอกลวง
อืม
บอก
อืม
บริษัทได้ไหมครับ
อย่าเพิ่งบอกครับ
ค่ะ
ครับ
เขา
เล่ารูปแบบให้ฟังหน่อยค่ะว่าเขาหลอกยังไงอืม
คุ ณยังไงเขาคุณติดต่อเขาหรือเขาติดต่อคุณยังไงครับ
ผมดูในเพจแล้วผมก็ต่อเข้าไปนะครับมันเป็นเพจที่ให้รับ
คุณเห็นจากเพจ
งานมาทำที่บ้านราคาสูงนะครับ
เห็นจากเพจเห็นจากเพจ Facebook เนี่ยนะก็บอกว่าเขาจะให้งานมาทำที่บ้านคุณก็ติดต่อเขาไปใช่ไหม
ครับครับ
เป็นงานประเภทไหนครับที่เขาบอกเนี่ย
แพ็คสบู่นะครับ100ก้อน4,000 บาท
อื
อื
ม
มอันนี้มันหลอกกันมานานแล้วเนี่ย
ครับ
อ่าใช่ใช่
รูปแบบเนี้ยนะ
ครับ
ค่ะ
แล้วยังไง
ผมอยากจะเตือนเพราะว่าเห็นในเพจมีผู้ติดต่อเข้าไปเยอะมากเลยฮะ
แล้วปัญหามันคือไงแล้วเขาส่งของมาให้เราแพ็คจริงไหมหรือยังไงหรือไม่หรือยังไงหรือเขา
อืม
ผมพอติดต่อเข้าไปปั๊บเขาให้แจ้งชื่อที่อยู่
หลอกเรายังไง ครับ
พอแจ้งชื่อที่อยู่ไปปั๊บเขาถามว่า จะรับออเดอร์ไหม
อืม
ผมก็บอกลองรับดูสักหนึ่งชุดครับ
ครับ
พอรับไปแล้ว เขาก็บอกว่ามันมีค่าประกันของเสียหาย 330 บาท
อ่า อ่า
อืม
ครับ พอผมก็โอนไปผมอยากจะลองนะ
ค่ะ
ครับ
อืม
<laughs> ก็โอนไป
ปรากฏว่า
เสร็จปั๊บ อ้าวเดี๋ยวเขาก็ แชทมาอีกว่ามันต้องมีเขาถามว่ามีอุปกรณ์ไหม
อืมอ๋อ
ผมบอกไม่มีเลยงั้นต้องเสียค่าอุปกรณ์อีก790
อืม
บาท
อืม
อ๋อ อืม
790 บาทแล้วก็
แล้วเขาบอกเขาจะส่งอุปกรณ์มาให้เหรอ
ผมก็ถามว่าอ้าวงั้น
ไอ้790นี่เขาบอกว่าคุณไม่มีอุปกรณ์แล้วคุณต้องจ่าย790เขาจะส่งอุปกรณ์มาให้หรือยังไงหรือว่า
ใช่ครับเขาจะส่งอุปกรณ์มาให้แต่จริงแล้วมันไม่ใช่แล้วครับ
อ่า ก็คือไม่ส่ง
ค่ะ
ผมก็ถามบอกอ้าว
ก็หลอกอีกรอบหนึ่งอืม
แล้วคุณทำในนามบริษัทแล้วชื่อที่โอนมามันทำไมเป็นชื่อ ส่วนบุคคลส่วนบุคคลแล้วครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไรเอาเฉพาะชื่อเอาเฉพาะชื่อ
เขาก็ไม่ตอบ ครับ
ใช้ชื่ออะไรที่โอนที่ให้คุณโอนตัง
อืมชื่อบัญชีค่ะ
ชื่อบัญชีนางสาว สุชาดา
สุชาดา
เอานามสกุลด้วยไหมครับ
นางสาวสุ ยังค้างไว้ก่อนนะสุดนางสาว
อ่า
ครับ
สุชาดา หลอกว่าให้แพ็คสบู่คุณตกลงเสียไปเท่าไหร่ทั้งหมด
ครับ ครับ
อืม
ผมโอนแค่330 บาทอยากลองเฉยๆนะครับ
อยากลอง ซื้ออะไรนะซื้อความ
อ่า
คือ
รู้ <laughs> ว่าที่คิดว่าเขาจะหลอกเนี่ยหลอกจริงไหมตกลงหลอกจริง่
ใช
ครับคิดว่าจะหลอกตอบจริงไหม
แล้วได้แจ้งความไว้บ้างไหมนี่ได้แจ้งความบ้างไหม
ก็ไปที่สถานีตำรวจแล้วก็เขาบอกโอ้โหงานเพราะอย่างนั้น
อืม
มีไหมชื่อ
ผมจะไปแจ้งความบอกว่า
สุชาดานามสกุล
อยากจะเอาไว้ตัวเนี้ยเพื่อผมจะได้ติดตามว่าเงินที่โอนไปเนี่ยมันไปเข้าบัญชีนี้ติดต่อธนาคารนี้แล้วเงินมันออกไปไหน
คือนามสกุล ค่ะ ค่ะ
โอเคเดี๋ยวนะ
มีคนชื่อ
ทาง
สุชาดานามสกุลอะไรน้องมี่เจอ
สุชาดา ในเน็ตคือชูรอด
ชูรอด
แต่ไม่รู้ว่าตรงคุณพี่ไหม
อันเดียวกันไหมคุณมนตรี
สุชาดาชู ชื่น
ชูชื่นนะ
ชูชื่นอันนี้ชูรอด
มีทั้งชูรอด
ครับ
อันนี้ชูชื่นนะ
อ๋อเดี๋ยว
ธนาคารธนชาติ
อ
ไม่รู้ว่าเขาเป็นถูกแอบอ้างไปเปิดบัญชีสุชาดาชูชื่นนะถ้าได้ยินเสียงนี้นะ
ืม
ครับ
ไปติดต่อตำรวจด่วนนะมีคนเอาชื่อคุณไปใช้
อ๋อ
หลอกโอนเงินเขาเนาะ
ค่ะ
นะครับถ้าเขาไปแจ้งความเดี๋ยวก็จะเจอข้อหาฉ้อโกงนะ
อืม
สุชาดาชูชื่นนะไปพบตำรวจด่วนนะ ประกาศไว้ตามนี้นะ
ใช่ใช่ค่ะ
มันมีที่อยู่อยู่นะครับบริษัทเนี้ย
ไม่เป็น ไรไม่เป็นไรมันเมื่อมันหลอกมันก็หลอกหมดแต่มันเอาอุปโลกขึ้นมา
อ๋อหมายถึงว่ามีอยู่ แต่คุณ พี่ได้โอนไปไหมล่ะคะ790ไม่ได้โอนไปใช่ไหมยอดหลัง
โอนไป 300กว่าบาทนี่แหละ
ไม่ได้โอนไม่ได้โอนครับ
อ๋อรู้ตัวก่อน
ก็อย่าไปหลงเชื่อแล้วพี่โทรไป
ก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะจริงไม่จริงผมก็เลย
1441แล้วยังอ่ะ เอาว่าไม่จริงอ่ะเอาว่าไม่จริง
ถาม ชื่อครับบอกว่าคุณชื่ออะไร
เอาว่าไม่จริงอ่ะพี่
อืม
เขาก็
นะ
ครับเลยเขาก็ตอบมาว่าถ้าบอกไปมึงก็รู้ดี
โอ้โห
พี่ไปแจ้งความมาหรือเปล่าเนี่ย
ไปมาแล้วครับแต่ยังไม่ได้ตำรวจเขายังไม่เขาบอกให้ไปเอาหลักฐาน
อืม
หลักฐานคืออะไร
หลักฐานอยู่ในโทรศัพท์ที่
เอางี้
ชัด ทัก
พี่โทรไปพี่เข้าไปเว็บไซต์
กันนะครับ
อ่า
Police
online.com
Police Thailand ป่ะ
Police Thailand on Police
policethailandonline.com เนี่ยเข้าเว็บไซต์เนี้ย
อืม
ครับ
แจ้งความออนไลน์แจ้งความออนไลน์นะหรือโทรไป1441ตำรวจ โดยหลักแล้วตำรวจจะต้องทำทั้งหมดให้เราคือรวมถึงการอายัดบัญชีพอเขาเข้าสู่ระบบเสร็จ
ค่ะ
ครับ
ปั๊บเขาจะติดต่อกลับมาว่าให้เราไปแจ้งความที่ไหนนั่นคือ
อืม
ถ้าตำรวจจะต้องทำนะทำตามที่ผบ.ตร.สั่งไว้นะ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ทำตามนั้นก็เป็นเรื่องของตำรวจนะ ก็ต้องพูดอย่างเงี้ย
เว็บไซต์นะคะก็คือเว็บไซต์
ครับ
thaipoliceonline.com
ไทย Police
ใช่ค่ะ
thaipoliceonline.com พี่แจ้งออนไลน์เลย
ค่ะ
นะอย่าปล่อยให้ลอยนวลถ้าหลอกลวงชาวบ้านเขานะ
ครับ เขามีไอ้อะไรนะครับ add ไลน์อยู่นะครับว่า เผื่อใครจะ ดูอันนี้แล้วจะได้ไม่เป็นเหยื่ออีก
เอาพี่ผมพูดตามนี้นะ
อืม นะคะ
แอด
ประกาศไว้ตามนี้นะครับ
ครับครับ
จะไปแจ้งความทางเนี้ย
อืม
ก็ไปให้ทาง
เว็บไซต์อีกทีหนึ่ง
อาจารย์ทั้งสองท่านประชาสัมพันธ์ด้วยว่ามัน
thaipoliceonline.com
thaipoliceonline.com
เป็น นะครับ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะคุณพี่มนตรีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ต้องเตือนภัยวันละรายแล้วต่อไปเนี่ยนะ